ครับ สวัสดีอีกครั้งเนี่ยนะครับนะ วันนี้มาที่ตลาดผ่อนปรน บ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับนะ วันนี้มานะครับนะ ที่ด่านผ่อนปรนบ้านแจมป๋องนะ สวัสดีครับ <laughs> ครับ ที่นี่ด่านนะครับนะ ที่จุดผ่อนปรนบ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ครึกครื้นนะครับนะ ท้องฟ้าเป็นใจนะครับ วันนี้นะ ฝนฟ้านะครับ น่าจะตกเมื่อคืนแล้วนะฮะ ตั้งแต่ตี 2 มานะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ร้านค้าร้านขายเนี่ย บางร้านก็ไม่มานะ น่าจะเกรงว่าฝนจะตกนะครับนะ เรามาดูร้านค้าร้านขายก่อนนะครับนะ <laughs> ครับ ให้มาดูก่อนนะครับ นี่ร้านค้าหายไปมากเลย แต่มีของพี่น้องทาง สปป. ลาว มาแค่นั้นเองนะครับนะ เดินตามมานะครับนะ ว่ามีร้านอะไรมั่ง ครับ โอ้โห มีมีดดาบ มีของใช้ต่างๆ นะครับนะ วันนี้ไส้อั่วนะครับ วันนั้นบางคนมาถามนะครับว่าจะมาดูร้านค้าว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ ร้านค้า อันนี้เนื้อนะครับ เนื้อหมูนะครับ สุขาภิบาลอาหารนะครับนะ จะขายเป็นโลนะครับ นี่ โอ้โห น่ารับประทานมากนะครับนะ นี่ก็มีผ้าถุงนะครับ นี่
ปิดโรงงานพุ้นละครับนี่
อ๋อ
สโลง
สโลง สโลงผืนเท่าไหร่นะครับนี่
50 บาทครับ
50 บาทแต่
ครับ
อ๋อ นี่มาจากไหนเนี่ยครับนี่
มาจากพุ้นละครับ อยุธยา
อ๋อ อยุธยาครับ อ๋อ ครับ นี่ก็มีสโลง มีผ้าถุงนะครับนะ ถุงเท่าไหร่เนี่ย
50 บาท
50 บาท โอ้โห สวยงามมากนะครับนะ ก็จะมาขายที่นี่ประจำอยู่แล้วนะครับ ที่นี่บ้านตลาดผ่อนปรน ตลาดนัดวันพุธ บ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะฮะ เรามาดูร้านนี้นะครับ โอ้โห กองพะนึงคึกเลยนะครับ หางหวายนะฮะ ของป่า จากพี่น้อง สปป. ลาว โอ้ นี่หน่อขมนะครับ หน่อขม ผักเผ็ด โอ้โห ถั่วเหลือง ถั่วนี่ลูกเดือยหรือเปล่า ลูกเดือย นี่กำลังแย่งกันเลยนะครับนะ <laughs> อะไร อันนี้เอาไปจะได้นะครับ เอาไปขายกะ
เขาฝากซื้อค่ะ
ฝากซื้อเหรอ อ๋อ ซื้อไปที่ไหนเนี่ย
เชียงของค่ะ
เชียงของเหรอ อ๋อ ครับ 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 โอ้โห โลเท่าไหร่นี่นะ 60 60 ถูกเนาะ โอ้ ครับ ครับ มาจาก สปป. ลาวเนาะ โดย นะครับนะ มาดูแล้วนี่ อันนี้โลเท่าไหร่ก็ อันนี้เห็ดฟางโลเท่าไหร่ 120 โอ้ มาจากไหนนะครับ เห็ดฟางนี่
มาจากเถิงค่ะ
เถิงบ้านอย่าง บ้านห้วยสัก บ้านสัก บ้านสวรรค์ได้ อันนี้ผมกับคนเถิงแล้ว บ้านไรนาเนี่ย บ้านลุงยัดเนี่ยนะ เออ อ๋อ ใผ ปังไหน ปังอินจา โอ้ อันนี้ผมกะ ฮะ ผมกะลูก อุ้ย วันปอปันแน่ เออ ใกล้ๆ กัน เออ มาขายไก่เนาะ โอ้ โลละ 20 นะครับ ขอหื้อมันๆ เน้อ ขายหื้อหมดเสี้ยงเน้อครับ เน้อครับ นะครับ พี่น้องเถิงเหมือนกัน ฮะ เออ ตะกี้ผมกับเนี่ย กับลุงกุ๊ดกับอยู่หั้นน่ะ เหมือนกันน่ะครับ เออ ครับ นี่ข้าวโพด นี่กับข้าวสาลีนะฮะ ข้าวสาลี นะครับ ลองหมาน อันอย่างนี้ครับนี่ อันอย่างนี้ ถั่วเหลือง
ถั่วแระ
ถั่วแระ เออ ถั่วเหลือง โลเท่าไหร่นี่เนี่ย
โล 15 บาท
โล 15 บาท โอ้ บ่ได้คัดนะเนาะ อ๋อ ถั่วเหลืองนะครับ โลละ 15 บาท อ๋อ มันไม่ ถั่วไม่ได้คัดนะ อ๋อ
แต่มันเต็งดีนะ
มันมีเม็ดใดดีนะฮะ มีเม็ดใดดีนะครับนะ โอ้
เต็งดี
เต็งดีเนาะ มาจากไหน สปป.ลาวเนาะ
ลาว
ครับ โอ้ ครับ โลละ 15 บาทนะครับนะ โอ้ย อันนี้หอย หอยถ้วยเท่าใด โดย 20 บาทเนาะ 20 บาทก็ 20 บาทเนี่ยเนอะ โดย โอ้ ของป่า ผักใบบัวบก ผักหนอก 10 บาท 10 บาท ผักกูด โอ้ ผักกูด ผักกูดมัดเท่าใด ผักกูด 10 บาทเหมือนกันนะ โอ้โห นี่ข้าวหลามเนาะแม่เนาะ ข้าวหลามบ้านเฮานี่ก่อ ข้าวหลามลาว โอ้ บอกเต้าใดโดย โอ้ ครับนะ เอา เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเนาะ อันนี้อย่างนี้ อันนี้อย่างน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
เต้าใดนี่นี่
ว่าจะขาย 150
150 ทั้งหมดเนี่ย
บ่ อันนี้
ถุงละ อ๋อ น้ำผึ้งป่าเนาะ โอ้ เดี๋ยว
สดๆ มาใหม่ๆ
มาใหม่ๆ เนาะ อ๋อ โอ้ย ดูไข่มดแดงนะฮะ ไข่มดแดง โตๆ ทั้งนั้นน่ะ จานเท่าไหร่นะ 20 บาท โอ้ย โอ้ นั่นเป็นห่อ ห่อกะห่อ 20 บาทเหมือนกัน ของป่าเยอะแยะเนี่ยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูหลายๆ ที่นะครับนะ ว่าสินค้าเป็นยังไงมั่งนะฮะ อันนี้โลเท่าไหร่แม่ โล 20 บาท แต่ของจากไหน ของฝั่งลาวเนาะ อ๋อ อ๋อ ครับ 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 เนอะ มาแนะนำนะครับ ถ้ามาซื้อของป่าก็ให้มาที่ตลาดผ่อนปรนทุกวันพุธนะครับ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับนะ พี่น้องทาง สปป.ลาว นำของป่ามาจำหน่ายนะครับนะ ของป่าเยอะแยะไปหมดเลย ของสดๆ นะครับนะ ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับนะ ดูนะ อ๋อ นี่หนังควายเนาะ อันนี้หนังควายจากไหนแม่ ของลาวเนาะ โอ้ มาจากเวียงจันทน์เลยนะ โอ้ ของลาวหมดเนาะ ข้ามมาจักกี่โมงโดย 6 โมง 20 โอ้ 6 โมง 20 เนอะ ขอหื้อหมานๆ เนอะ ครับ แคปองนะ ดูครับนะ รอ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปกันเนาะ เออ จะได้นำเนาะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ส้มมือ อ๋อ โอเค โอ้ย มาดูนี่ นี่ อันนี้กุ้งอย่างไรครับนี่
เจ้า กุ้งน้ำของเจ้า
โอ้ กุ้งน้ำของตัวสดๆ เป็นๆ เลยเนาะ ไข่แมงมันนั่นถุงเท่าไหร่นี่
ขายเป็นโล โล 1,500 เจ้า
อ๋อ แมงมันขายเป็นโล โลละ 1,500 นะ อ๋อ แต่ช่วงนี้แมงมันกำลังออกนะครับเนอะ โอ้โห กุ้งน้ำโขงนะครับนะ ตัวเป็นๆ นะครับนะ เอาไปซ่าได้ก่อ
เจ้า
โอ้ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวตามมาเนาะ ขอให้หมานๆ เนอะ อันนี้ลูกอะไรก็ ฮะ มะก้อ มะก้อโลเท่าไหร่เนี่ยแม่ โลเท่าไหร่ โล 60 แต่ ต้องไปต้มก่อน เออ อ๋อ เปิ้นมีขายเป็นสุกอยู่แต่ ครับ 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 เดี๋ยวผมไปว่าเนาะ ครับ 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 มาดูของแปลกอีกที่หนึ่งก็คือนะครับ ทางเหนือเขาเรียกว่าหมากขี้เบ้าเลยครับ ลูกตัวอ่อนของตัวเขาว่ากุจี้นะครับนะ ลูกเบ้านะครับ
เอา 50 แก่นได้ไหม
แก่นเท่าไหร่นะ
5 บาท
อ๋อ ลูกละ 5 บาทนะฮะ ลูกละ 5 บาท หมากขี้เบ้าเนาะ ทางเหนือว่าหมากขี้เบ้า มันเงาะแล้วกันเนี่ย เป็นเงาะนะครับ หมากขี้เบ้า โอ้โห 50 บาท โอ้โห วันนั้นผมซื้อไปก็ฝากเขาเนี่ย โอ้ หมากขี้เบ้านะ นี่หมากขี้เบ้า ลูกละ 5 บาทนะฮะ เดี๋ยวไปที่อื่นก่อนนะครับนะ ดู โอ้ เดี๋ยวของ โอ้ย นี่มาแล้วเนี่ยครับ มาแล้ว หลายที่หลายแห่งนะครับนะ ส่วนมากกุ้งของป่านะครับนะ ผมจะพาไปดูตามที่นะครับ ผักสีเสียดเนาะ แกงเนาะ เออ เนาะ มันเข้ากันเนาะ นี่มาของบ้านเฮานี่แหละ ของบ้านเฮานี่กะ เออ ของเมืองเมืองเนาะ เออ <laughs> อันนั้นดอกงิ้วเนาะ ใส่แกงแขกับหม้อเนาะ เออ เออ ครับ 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 ถุง 20 บาทบ่ได้แต่ครับเนอะ นี่นะครับ ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับนะ ก็ยังไงก็ของที่ตลาดผ่อนปรนบ้านแจมป๋องนะครับนะ ของถูกมากๆ เลยครับ จับจ่ายใช้สอยได้ดีมากนะครับนะ ครับ ขออนุญาตก่อนนะ เออ
ไป ไป
ฮะ
น้ำมาแล้ว ป๋าขึ้นแล้ว
ป๋าขึ้นแล้วนะ ครับ ก็มีขิงก็มีนะ อันนี้ผักเฮียกนะ <laughs> โอ้ อันนี้แมงมันนะครับเนี่ย ขายเป็นถ้วยนะ ขีดเท่าไหร่ ขีดละ 60 กับ 1,600 เนาะ โลละ 1,600 โอ้ เอาเป็นโลก็ได้นะ มีทั้งไข่มดแดงและไข่แมงมันนะฮะ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับจอ ของป่าของใช้สอยนะครับเนาะ ดูนี่มีไก่ โอ้ นี่หอย นี่ปลา นี่ปลาซิวเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่เลยเนาะ โอ้ย ขายเป็นจานเต้าใดนี่ครับนี่
จาน 20 บาท
จาน 20 บาท จานละ 20 บาทนะฮะ ไม่แพงนะครับนะ โอ้โห นี่หอย นี่หอยจากไหนนี่ นี่ จาก สปป. ลาวเนาะ อ๋อ
ฝั่งลาว
หอยจากฝั่งลาว ถ้วยเต้าใดนี่เนาะ ถ้วย 20 บาท แต่โอ้ แม่ค้าบอกว่าถ้วย 20 บาทเนี่ยครับ ดูท้องฟ้าด้วยนะครับนะ โอ้ เอาไปเนี่ยจะได้กินนะครับนี่ ผัดก็ได้เนาะ โอ้ เนี่ยมันนักแต่เนาะ โอ้โห ของป่าเยอะแยะมานะครับเนี่ย ตลาดผ่อนปรนวันพุธ ทุกวันพุธนะครับ ที่บ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะฮะ นะครับ พ่อค้าแม่ขายจาก สปป. ลาวกำลังเอาของมาจำหน่ายนะครับนะ เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่พวกหน่อขมนะ หางหวายนะ <laughs> อันนี้หางหวายฝาดเนาะ
ฝาด นี่ฝาดครับ
นี่ฝาด นี่ขมนะฮะ เขาบอกว่าหางหวาย หวายนี่หวายฝาดกับหวายขมเขาดูยังไง เขาดูที่เปลือกนะฮะ ถ้าเปลือกอย่างนี้เขาเรียกว่าฝาด
ครับ อันนี้ขม
ขมจะเขียวๆ นี่จะขมนะครับนะ ส่วนมากเขาก็นิยมพวกสีหวายขมนะฮะ นี่ก็หน่อขมนะครับ หน่อขม นี่ละ โลละ 60 บาท หน่อข่าก็มีนะครับ ลูกต๋าวนะ ชิดนะ มีหมดเลย โอ้โห นะครับ ผมจะให้ไปดูนะ คนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ วันนี้มาดูตลาดผ่อนปรน โอ้ หวายขม มัดเต้าใดได้หวายขมเนี่ย 20 บาท 20 บาท อันนี้ตั๋วอย่างนี้เนี่ย จิ้งหรีด อ๋อ จิ้งหรีด อ๋อ ผักแว่น โอ้ นี่ตั๋วอย่างนี้ ตั๋วอ้นเนาะ
เม่น
เม่น โอ้ โอเค นั่นนะครับ มาดูนะครับ โอ้โห หวาย หวายฝาด <laughs> นี่จักข่าน เออ นี่จักข่าน ใครจะชอบซื้อของป่ามาที่นี่ตลาดผ่อนปรนทุกวันพุธนะครับ ของที่อำเภอเวียงแก่นฮะ บ้านแจมป๋องนะครับนะ มีทุกวันพุธนะครับ บางท่านบางคนจะบอกว่ามีวันไหน มีตลอดทั้งอาทิตย์เปล่านะครับ มีทุกวันพุธ ไม่มีวันหยุดนะครับนะ ทุกวันพุธอย่างเดียวนะฮะ วันอื่นงดนะฮะ ครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห ของป่า ต๋าว นี่ โอ้โห เผือก ผักกูด โอ้ย สุดยอด ลูกชิดนะครับ ลูกชิดนะครับนะ ทำเชื่อมนะครับ มาดูนะ โอ้โห ปลาก็มีนะครับ ปลา ด้านนี้แอบถ่ายแม่ค้าขายปลา อ๋อ สะระแหน่ หอมด่วน มีหมดเลยครับนะ โอ้โห นี่หอย หอยขมก็มี โอ้ มาดู ปาดนะครับนะ ดู โอ้ นี่ไก่ ไก่สาหร่ายแม่น้ำโขงนะฮะ เขาเรียกว่าไก่นะทางเหนือนะ นี่ปลาแม่น้ำโขงนะ ปลากา ปลากด ปลาหนามนะครับนะ ดูด้านโน้นนะฮะ โอ้ นี่ของแห้งนะครับ ของแห้ง เขียด มีหมดเลยนะครับนะ วันนี้ มันละ โอ้โห นี่ปลาช่อน <laughs> นี่ปลาจากฝั่งโน้นใช่ไหมฮะ ครับ ครับ จากหลวงน้ำทา
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ โอ้ ขิงก็มีนะ อันนี้หัวปลีนะฮะ ปลีนะ ผักกูด โอ้ แตง อันนี้ฟักทองหรือเปล่าเนี่ย บักอึเนาะ บักอึนะ ทางภาษาไทยเขาเรียกว่าฟักทอง บักอึที่ภาษาอีสาน ภาษาลาว ถ้าภาษาเหนือก็หมาน้ำแก้ว <laughs> มัดเท่าไหร่นะ ฮะ มัด 50 มีกี่อัน แปดอัน เข้ามาดูนะครับ โอ้โห หัวปลี กระรอก มีหมดเลยนะครับนะ เอาวันนี้ก่อนนะครับ จะให้ดูผู้คนกำลังมานะครับ หลั่งไหลกันมาดูนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ตลาดผ่อนปรนบ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับนะ คึกคักด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ สินค้า โอ้โห ผู้คนกำลังมานะฮะ ดูนะครับ จะให้ดู บางท่านบางคนไม่เคยมาสักทีนะครับ จะให้ดูนะครับ โอ้โห มีหมดเลยนะครับนะ โอ้โห ให้ดูแบบผ่านๆ มา หวายขมมัดเท่าไหร่เนี่ย 20 บาท โอ้ หวายขม เดี๋ยวผมจะมาอีกครั้งเนาะ สวัสดีครับ <laughs> ไปตางใดมา ได้หยังกิ๋น เดี๋ยวมาเซาะผ่อเนาะ เซาะผ่อหลายๆ ตี้ก่อน ครับ โอ้ย ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลย เอาละ โอ้โห นี่ของป่า นี่เนื้อ โอ้โห โอ้โห อันนี้เนื้ออย่างนี้ เนื้อหมูกะ นี่ควาย
นี่นะ ไอ้
หมูป่าเนี่ย เนื้อหมูป่า ขายโลเท่าไหร่นี่ครับนี่
ไลฟ์สดเนาะ
โล 500 ไม่ ผมอัดเอาลงเพจ ครับโอ้โห ไปแล้วครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะ โอ้ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ด้านโน้นก็มีนะครับ ใครจะมาซื้อของป่า มาที่เลยจับจ่ายใช้สอยที่นี่เลยนะครับ ตลาดผ่อนปรน นะครับ ดูนะครับผู้คนกำลังมาเยอะแยะหมดเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ต้องไปก่อนนะครับนะ <laughs> นี่ของป่าเยอะแยะไปหมดเลย ครับ ขออนุญาตนะฮะ โอ้โห
หัว10 บาท
สาหร่าย อันนี้หัวมันเนาะมันสำปะหลังเนาะ
เออมันหนึ่งมันตังหนึ่ง
เออมันหนึ่งเนาะมันตั้งหนึ่งเนาะ
มัน 5 นาทีน่ะ
อันนี้ 5 นาทีมัน5 นาทีโอ้ไข่มันสัก10 นาทีเนาะ <laughs> พูดเล่นนะ
มันสำปะหลังมันเป็น
เออเออมันนั่นกินมาได้เนาะ ครับเอาอันนี้มัน5 นาทีนะบางท่านบอกว่ามันเนี่ยนะอันนี้นี่สลายนะไก่ นี่ของอันนี้โอ้นี่หางหวายพร้อมที่จะไปแกงได้เนาะ
เออกินในเด้อสุกละ
สุกแล้วเนาะต้มอันนี้พึ่งตัวไหนนี่
แค่150 บาท
แผ่น150 บาท
150แก่ละก็ดิ
แก่นะพอ
ดำละ
ดำแล้วเนาะเหมือนหลายวันแล้วนี่เนาะ
เออมันดำละมัน
มันบอกใสมันตายแล้วนี่นึ่งเลยกะ
ยังไม่สุกยังไม่นึ่งบ่สุกเลย
เออบอกสุกเออโอเคโอเคโอเค
รถเหยียบไม้ตัวนี้
โอ้เหยียบยัง
โอ้มันเข้ามาอย่างนั้นเลย
มันหักเกินไปนะฮะ หักศอกเกินไปเนาะ กราบดูนะ กลับมาดูนะฮะเนาะกลับมาย้อนอีกทีนึงนะโอ้โห ตัวสารพัดอย่างนะครับนะโอ้โห ขออนุญาตเนอะขออนุญาตเนอะ <laughs> เอามาดูด้านนี้ก่อนนะครับนะ ครับโอ้โห อันนี้กองพนึงนี้คืออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะลองดูอ๋อแอบดู อ๋อขิงนะครับ กองอันนี้ขิงนะครับนะขิง อันนี้ โลโอ้โห ถั่วเหลืองโลตัวไหนครับ เจ้ ถั่วเหลืองโลตัวไหนก็ ถั่วเหลืองโลเท่าไหร่
โล20 บาท
โล20 บาทแต่โอ้ อันนี้สุกแล้วเหรอถ้วยไหนนี่ถ้าสุกแล้วนี่ ถ้าสุกอย่างนี้เท่าไหร่
ถ้วย10 บาท
ถ้วย10 บาทอ่ะเออ ครับมาดูนี่ก่อนนะครับนะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่นี่นะครับตลาดผ่อนปรน นะครับบ้านแจมป๋องอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับนะผู้คนกำลังเริ่มมานะถึงแม้ว่าท้องฟ้าเนี่ยดูท้องฟ้านะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนคาดว่าวันนี้ฝนจะตกทั้งวันแหละนะครับนะถ้ายังไงก็ยังมาทันอยู่นะครับนะมีทุกวันพุธนะครับนะตลาดผ่อนปรน บ้านแจมป๋องอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับนะมาดูนะครับ บางคนก็ถือหวายไปแล้วนะโอ้โห <laughs> ครับ โอ้โห ครับ ดีแล้ว สินค้า นี่ เอางี้ก่อนนะ ดูบรรยากาศทั่วๆ ไปเนี่ย คนเรากำลังจับจ่ายใช้สอยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ใช้เวลามามากแล้ว 20 นาทีนะครับนะ ให้ท่านจุใจในเรื่องการมาเที่ยวนะครับ ตลาดผ่อนปรนของพื้นบ้านของป่า ก็เชิญมาได้ที่ตลาดผ่อนปรนทุกวันพุธนะ บ้านแจมป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ ให้ดูบรรยากาศทั่วๆ ไปนะครับ ผู้คนกำลังทยอยมานะครับนะ ก็จะ 2 โมงแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ สวัสดีครับ